เป็นร้านโมเดล อันนี้เป็นเครื่องเขียนต่างๆ ผมมีความทรงจำกับคิโนะคุนิยะมากๆนะครับ Magic Knight Rayearth การ์ดวันพีซเรดกันดั้มนะครับ คือเหมือนรวมร้าน gift shop ไว้ด้วยโจโจ อลังการมากที่นั่งหมดเลยนี่คือคิโนะคุนิยะเวอร์ชั่นใหม่ทุกคน วันนี้ผมมาสำรวจนะครับ คิโนะคุนิยะขึ้นมาบริเวณด้านบนนะทุกคน แล้วก็ พยายามที่จะมาดูจุดที่คิโนะคุนิยะเคยขายอยู่นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆจำได้นะ มันจะมีทางเชื่อมนะครับจากอินเซตันเก่านะครับ ไปทางฝั่งห้างเนี่ยจะมีร้านโมเดลอยู่หนึ่งร้าน ซึ่ง ตอนนี้รูปแบบในการจัดร้านนะครับ ในการจัดร้านต่างๆเนี่ย ดูแล้วผมยังงงอยู่ว่า สรุปแล้ว ร้านโมเดลเดิมเนี่ยอยู่ตรงไหน ทุกคนดูนะฮะ ดูนะครับ อันนี้เป็นคิโนะคุนิยะนะทุกคน นี่นะฮะ คิโนะคุนิยะ เห็นไหมเห็นปะ อันนี้เป็นคิโนะคุนิยะแบบดั้งเดิม คือเมื่อกี้ผมสอบถามทาง information ของคิโนะคุนิยะนะครับ บอกว่า ตอนนั้นน่ะก็คือมีการปรับปรุงนะครับบริเวณชั้นหก แล้วก็ทางคิโนะเนี่ยได้ย้ายไปชั้นห้านะครับทุกคน ก่อนที่จะย้ายขึ้นมาบริเวณชั้นหกอีกทีนะครับสำหรับคิโนะคุนิยะนะ ก็ พอย้ายขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ผมสังเกตว่านะครับบริเวณทาง เข้านะครับ แล้วก็บริเวณทางเชื่อม ดูแล้วงงมาก <laughs> นะทุกคน คือเนี่ยลองลองดูคิโนะนะฮะเนี่ยคิโนะอยู่นี่นะ แล้วบันไดเลื่อนอยู่ตรงนี้ครับ บันไดเลื่อนอยู่นี้เพื่อนๆคนไหนลองจินตนาการดูนะ ร้านโมเดลอยู่ตรงไหนอันนี้ผมพยายามหาอยู่หรือว่าตอนนี้เขาจัดร้านแบบ เขาเรียกว่า mix กันไปหมดละ คือเหมือนกับว่า ตีผังใหม่หมดเลยก็เป็นได้นะ คือ รอบๆตัวผมนี่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ทั้งหมดนะแล้วก็เป็นร้านอาหารเยอะมากนะครับทุกคน แต่ผมคลับคล้ายคลับคาว่าจะเป็นตรงนี้ป่ะใช่ป่ะคิโนะเดิมอ่ะใช่ไหมไม่ใช่ตรงนู้นตรงนี้ป่ะวะ ใช่ป่ะ ผมว่าน่าจะใช่นะ นี่ก็เป็นของคิโนะคุนิยะนี่ทุกคนเห็นไหม นี่ก็เป็นคิโนะคุนิยะเพราะเพราะฉะนั้น ผมว่านะ น่าจะอยู่บริเวณนั้นทางเชื่อมระหว่างอินเซตันเก่านะทุกคน อินเซตันเก่าแล้วก็เชื่อมไปยัง จุดที่เป็นฝั่งห้างนะครับ เรามานั่งวิเคราะห์กันอยู่นะครับว่าร้านโมเดลเดิมไปไหนนะครับ อันนี้เป็นร้านทาจิมายะนะครับคือร้านอาหารญี่ปุ่นในนี้ค่อนข้างเยอะครับทุกคนนะครับผมจะให้ดูนะอันนี้เป็นโกเบนะครับโกเบสเต็กเฮาส์นะครับอยู่บริเวณนี้ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ เนี่ยคิโนะอยู่นี่ครับทุกคนเห็นไหม คิโนะคุนิยะยังยาวมาถึงนี่นะฮะ แล้วทางเชื่อมตรงไหนวะที่เราเชื่อมกันไปแล้ว เจอ ร้านโมเดล ใช่ตรงนี้ไหม คาซึยะปะใช่ปะ เพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้แต่ก่อนเป็นคิโนะคุนิยะปะใช่ปะ เนี่ย บริเวณนี้ทั้งหมดเลยเป็นคิโนะคุนิยะเสร็จแล้วเราก็จะ เดินมาตรงนี้กันถูกไหมใช่ปะ แล้วตรงนี้จะเป็นร้านโมเดลทั้งหมดเลยซึ่ง ซึ่งตรงนี้ตอนนี้กลายเป็นทางเข้าห้องน้ำไปแล้วครับทุกคน เนี่ยฮะ กลายเป็นทางเข้าห้องน้ำหรือว่าร้านโมเดลตอนนั้นอยู่ตรงขอบทางเข้าห้องน้ำพอดีผมก็ไม่แน่ใจนะ เออไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรา ไป ดู ภายในคิโนะคุนิยะกันว่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศนะครับผมจะไม่ ทำการเจาะจงหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งนะครับเมื่อกี้ได้ทำการขออนุญาตทาง Information ไปได้รับอนุญาตเรียบร้อยนะครับ เอาล่ะนะครับ ก็เป็นบรรยากาศรอบๆคิโนะคุนิยะซึ่งสมัยยุคเก้าสิบนะที่เราเรามาไม่ใหญ่ขนาดนี้อันนี้คืออลังการล้านแปดมากครับทุกคน นี่ครับ อลังการมากอาราคัสเลยครับสำหรับหนังสือนะแล้วก็มีผู้คนให้ความสนใจเยอะมากนะครับสำหรับที่แห่งนี้นะนี่ครับก็ดูรอบๆนะครับบรรยากาศภายในนะครับทุกคน นะครับสำหรับคิโนะคุนิยะตอนนี้นะ หนังสือบานเบะนะครับมีศาสนาและปรัชญานะครับอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์การเมืองต่างๆนะครับทุกคนมี artist นะครับ art design น่ามาเดินมากทุกคนนะครับ น่ามาเดินจริงครับน่ามาเดินจริงคือกินเนื้อที่เนี่ยแทบจะครึ่งหนึ่งของไอ้นี่เลยครับอันนี้เป็นแผนภูมิแผนที่ก็มีขายเหมือนกันนะครับ ครับผมอันนี้เป็นบริเวณหนังสือที่น่าสนใจนะแล้วก็เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มเล็กๆนะฮะสำหรับ ใครที่อยากมาแล้วตรงนี้เป็นมุมกาแฟเล็กๆครับอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งก็ทำได้สวยและกิ๊บเก๋มากน่านั่งครับ นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราเดินไปเรื่อยๆคือไม่รู้ว่าบริเวณที่ขาย Dictionary นะครับโคเดนชะยังอยู่หรือเปล่าคือแต่ก่อนผมมีความทรงจำกับโคเดนชะมากครับ แล้วก็ โคเดนชะนี่คือเป็นดิกนะครับคันจิ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ คือ แต่ก่อนก็เนี่ยเคยมาดูพวกนี้นะฮะแบบหนังสือนิตยสารต่างๆนะครับเรียงรายกันเต็มเลยนะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับดารานะครับนักร้องต่างๆที่ญี่ปุ่นก็มีนะครับ เราก็มาเดินกันชิวๆนะครับนี่อันนี้เป็น เป็นสำหรับเด็กละทุกคนนะเป็นล็อกสำหรับเด็กแฮร์รี่พอตเตอร์ต่างๆนะครับแล้วก็มีโปเกมอนนะครับทุกคนนี่หนังสือโปเกมอนด้วย คือมุมเด็กนี่ก็หนังสือค่อนข้างเยอะนะแล้วเป็นหนังสือมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นนะครับครบเลยอันนี้เตรียมพร้อม สำหรับเด็กโตเด็กเล็กนะมีครบเลยนะครับทุกคนนี่ เด็กโตเด็กเล็ก ครบหมดนะครับ ก็เป็นหนังสือภาษาญี่ปุ่นนะเนี่ยทั้งหมดเลยเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย นี่ฮะโคนงโคนันก็มีนะครับวันพีชนะฮะนี่ วันพีชก็มี โดเรมอนนะฮะ ก็ยังคงความคลาสสิกนะแล้วก็ยังคงความเป็น signature ของที่คิโนะคุนิยะอยู่นะสำหรับการเดินดูหนังสือญี่ปุ่นนะครับทุกคนหนังสือรถก็ยังเหมือนเดิมครับนี่ฮะ เอ อี แปดหก นะครับแล้วก็มีหนังสือรถต่างๆมากมายนะครับ อืม Dictionary อยู่ไหนวะ มียังมีอยู่ไหมวะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะครับแต่เป็นหนังสือภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ละแวกนี้เป็นหนังสือภาษาญี่ปุ่นครับแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องเขียนต่างๆนะครับอยู่นี่หมดเลย บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับเป็นเครื่องเขียน ก็ ถือว่า มาย้อนความทรงจำกันนะทุกคนสำหรับ คิโนะคุนิยะนะที่สถานที่แห่งนี้นะทุกคน อืม เอาละ ออกมานะครับข้างนอกปุ๊บเนี่ย จะเห็นได้ว่านะครับ จะแบ่งโซนและระหว่างหนังสือจริงจังนะครับกับหนังสือการ์ตูนก็จะแบ่ง ก็จะแบ่งนะครับเนี่ย แบ่งออกมาเป็นอย่างนี้ เนี่ย อันนี้เป็นหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นทั้งหมดเลย อันนี้เดินมาบริเวณด้านในแล้วก็คือทางคิโนะคุนิยะนี่ให้ความสำคัญกับอนิเมะมากนะครับก็คือเป็นมังงะหนังสือแนะนำนะครับนี่ฮะ มีปกวันพีชนะครับนี่ฤดูหนาวนะครับ Blue Pilot นี่เลย Magic Knight Rayearth ครับจากแคมป์นะทุกคน นี่วอลไคลี่นะครับมี หนังสือกันพลากันดั้มซึ่งเป็นฉบับภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดครับอันนี้เป็น comic ทั้งหมดเลยทุกล็อกนะครับ เป็น comic ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีมุมที่ไว้สำหรับขายของเล่นนะทุกคน นี่ฮะ เป็น One Piece Red นะทุกคนแล้วก็เป็นกันพลาเป็นโมเดลต่างๆของ One Piece นะครับ อันนี้ก็เป็น ของเล่นนะครับที่ขายนะครับของบันได มีทั้งโปเกมอนแล้วก็ One Piece ซะส่วนใหญ่นะครับทุกคน แล้วอันนี้เป็นกันดั้มนะครับกันพลาต่างๆอันนี้เป็นโปเกมอนครับซึ่งเป็นการ์ด แล้วอันนี้เป็นเหมือนโมเดลตุ่นยางหรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะมีครบเลยแล้วอันนี้เป็นการ์ดนี่ไงการ์ด One Piece Red ครับ ก็จะมีให้เลือกเป็นซองๆนะทุกคนนี่ นี่คือคิโนะคุนิยะเวอร์ชั่นใหม่ทุกคน เวอร์ชั่นนี้ก็คือเด็กยุคเก้าสิบเราไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะตอนนั้นเรามาเดินเราจะมีแต่หนังสือนะครับไม่มีแบบนี้นะเนี่ยดูดิ เนี่ยฮะ โทโทโร่ คือเราไม่มีกันแบบนี้นะเนี่ยฮะ ดูดิเห็นปะ อันนี้คือเป็นยุคใหม่ละยุคใหม่ก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย มโตะมุสมุชะ มุยามูชะ มุยามุยะนะครับ อะไรสักอย่าง แล้วนี่เป็นพวงกุญแจครับทุกคน คือเหมือนรวมร้าน gift shop ไว้ด้วยในเวลาเดียวกันนะทุกคนเห็นไหม มีสินค้า gift shop เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ สวยๆเลยอ่ะ เป็นสินค้า gift shop หมดเลยครับ ได้ยุคนะ ผมว่า ก็ได้ยุคอยู่ครับ ผมจะลองเดินไปบริเวณที่มีขาย การ์ตูนของโปเกมอนนะทุกคน เดี๋ยวเดินไปดูนิดหนึ่ง คือไหนๆก็มาแล้วก็ มาเก็บให้หมดเลยนะครับสำหรับคิโนะคุนิยะความทรงจำของเรา ผมมีความทรงจำกับคิโนะคุนิยะมากๆนะครับสำหรับสมัยก่อนนะที่เคยมา เออแต่ก่อนน่ะที่โรงเรียนผมมีจัดกิจกรรมครับ ผมเคยมาขอสปอนเซอร์ที่คิโนะคุนิยะด้วย <laughs> มากับเพื่อนนะ มากับเพื่อนแล้วก็มาขออะไรพวกนี้ อันนี้เป็นดราก้อนบอลแซดนะครับ แล้วก็เป็นโปเกมอนอยู่ข้างบนนะฮะ เออ นี่ อันนี้ก็เป็น One Punch Man นะครับ โจโจก็มีดูดิ เห็นป่ะ โจโจ คือบริเวณนี้จะเป็นหนังสือการ์ตูนภาษาไทยนะทุกคน เนี่ยเป็นภาษาไทยหมดเลย คือแยกกันนะครับ มีภาษาญี่ปุ่น ภาษาไทยนะครับ ก็แยกฝั่งกัน ก็ต้องดูก่อนซื้อนะ แต่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมาไวกว่า เนื่องจากต้นฉบับก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นมาก่อนนะครับ แต่ร้านโมเดลน่ะคือไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าผมพยายามหาจุดก็คือน่าจะเป็นร้านคาซึยะนะครับ เมื่อกี้ที่ผมให้ชี้ชี้ให้ดูไปว่าเป็นร้านโมเดลนั่นเองนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรา move ออกจากคิโนะคุนิยะในส่วนโซนด้านนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปบริเวณด้านนู้นนิดนึง นี่คือความทรงจำของพวกเรานะครับ ยุค เก้าสิบ สำหรับห้างเซ็นทรัลเวิลด์หรือ World Trade Center นั่นเอง มาตั้งแต่สมัยเป็น World Trade Center เลยนะครับ World Trade นี่มาบ่อยมาก คือเกมตู้ arcade เยอะมากครับ บริเวณชั้นบนนะครับ ชั้น เจ็ด นี่มีร้านไอซ์สเก็ตแต่ว่าตอนนี้ร้านไอซ์สเก็ตน่าจะลงไปอยู่ชั้นประมาณชั้น สอง หรือชั้น สามอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ตรงเนี้ยบริเวณทางเชื่อมตรงเนี้ยครับ ปกติคีโนะจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน คีโนะอยู่เนี้ยใช่ไหมเนี่ยประมาณบล็อกเนี้ย แล้วมันจะมืดๆหน่อยครับ เสร็จแล้วเราเดินมาเราจะมาฝั่งนี้ครับ เนี่ยเราจะผ่านตรงนี้พอดี ตรงนี้จะเป็นร้านโมเดลทั้งหมดเลย เป็นร้านโมคิดอ่ะ เออ อ่ะผมขออนุญาตลงละนะครับ ตรงนี้จะมีลานไอซ์สเก็ตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออ แต่ข้างบนผมขออนุญาตไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมแยกคลิปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการมาเดินสำรวจห้างเซ็นทรัลเวิลด์หรือ World Trade Center ในยุคของพวกเรานะ ยุค เก้าสิบ อันนี้เป็นฝั่งของเฟอร์นิเจอร์กับธนาคารอยู่ชั้นนี้นะค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการ ยังมีการปรับปรุงนะครับ พื้นที่อยู่บริเวณด้านข้างนะทุกคนนี่ มีการปรับปรุงพื้นที่อยู่นะครับ บริเวณด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยครับ แต่ตัวห้างก็ถือว่ายังคงใหญ่เหมือนเดิมครับ ใหญ่มากๆทุกคนผมบอกเลย เดินกว้างเลยอะนะ หลังจากอินเซตัน จบไปแล้วนะครับ ก็ ตัวห้างตอนนี้ก็ ปรับเปลี่ยนรูปแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เยอะแบบในทางด้านสิ่งที่เป็นบล็อกในการขายของนะทุกคน อะไรประมาณนั้นนะครับ อะไรประมาณนั้น โอเค ผมอยู่ชั้นสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปชั้นสองแล้วเดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้น อ๋อชั้นสี่ก็ไปได้ ไปเลยดีกว่า ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ อันนี้เป็นฝั่งอินเซตันเก่านะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งนู้น ซึ่งชั้นนี้เป็นชั้นเกี่ยวกับคาเมล่า เป็นขายพวกกล้องแล้วก็เป็น ไอ ที นะครับ มีร้านบานาน่า มีร้านบิ๊กคาเมล่านะทุกคน เห็นไหม นี่อยู่ฝั่ง นู้นเลยนะครับ บิ๊กคาเมล่า ฝั่งซ้ายจะเป็นธนาคารนะครับ การ vlog ครั้งนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า มาเพื่อความคิดถึงโดยเฉพาะเลยสำหรับเซ็นทรัลเวิลด์นะ คือตอนนี้ฝั่งอินเซตันหรือจะฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์เองนะครับ ตอนนี้คือตีแบบยาวอ่ะ ไม่มีอะไรกั้นเลยครับ ไม่มีกำพงกำแพงอะไรกั้นให้เข้าแบบเป็นประตูเล็ก ๆ อะไรไม่มีแล้ว ไม่เหมือนไม่เหมือนสมัยก่อนนะ อันนี้คือยิงยาวเลยครับ เส้นเป็นเส้นตรงเลยอะ เออ เป็นเส้นตรงเลย ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นเกี่ยวกับพวกมือถือนะครับ คอมพิวเตอร์ อันนี้คือชั้นสี่นะทุกคน มือถือคอมพิวเตอร์ แล้วก็เป็นพวก ศูนย์ซัมซุงแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ เจ ไอ บี Banana ไอ ที ต่างๆนะครับ แล้วก็มีโซนของธนาคารอยู่รอบๆนั่นเอง นะฮะ มีศูนย์โซนี่ด้วยทุกคนนะ เมืองไทยประกันชีวิตนะครับ อันนี้เป็น เจ ไอ บี นี่ เจ ไอ บี นะฮะ เจ ไอ บี คือตรงเนี้ย ตรงลิฟต์เขียนว่าตรงลิฟต์เขียนว่าชั้นสี่ครับ แต่ว่าผมส่องลงไปเหมือนจะมีชั้นสุดท้ายก็คือชั้นล่าง อันนี้เป็นชั้นสองหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ เพราะว่าไม่ได้เดิน ห้างนี้มานานเป็นแบบกี่ปีแล้วไม่รู้ นานมากผมบอกเลยนะครับ นานมากๆ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นที่นั่งเหรอทุกคนดูดิ ที่นั่งแบบโคตรอินดี้เลยอะเห็นปะ เออ ใครไม่ได้มานานนะผมบอกเลยเนี่ย เป็นที่นั่งอะ เนี่ยฮะ เนี่ยก็นั่งได้ ตรงไหนก็นั่งได้ครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะนั่งนี่นะ เนี่ยครับ เป็นที่นั่งแบบ ที่นั่งหมดเลยอะแต่ว่าจัดเป็นแบบโครงเหล็กนะฮะ ต่อต่อสานๆกันทุกคน เออ กิ๊บเก๋ดี นี่ก็ที่นั่งครับ นี่ ดูนะ นี่เราก็นั่งได้ นั่งสองคนนั่งสามคนครับ ฝั่งนู้นก็นั่งได้นะ นี่เห็นปะ <laughs> เก๋ว่ะ แล้วเป็นที่เหมือนกับให้เด็กเล่นได้ด้วยนะ เออ นี่เป็นที่นั่งจริงนะครับ เอาล่ะนะครับเดี๋ยวจะไป ทางนี้ ตอนนี้ทุกตอนนี้ทั้งชั้นยังคงเป็นเกี่ยวกับร้านมือถือนะครับแล้วก็กล้องแล้วก็อุปกรณ์ไอทีนะทุกคน เออ อันนี้เป็นร้าน Big Camera นะแต่เป็น Exclusive นะ Big Camera อันนี้ J-Mart นะครับ J-Mart ก็บูธค่อนข้างใหญ่เลย ค่อนข้างใหญ่ เฮ้ยชั้นสี่จริงด้วยทุกคน ชั้นสี่จริงด้วย นี่ฮะ ข้างล่างเราเห็นชั้นหนึ่งแล้วครับทุกคน เมื่อกี้บริเวณที่เราเดินมาเรามองลงมาจะเห็นชั้นสามนะเป็นแบบแนวเรียงเป็นกระดานมาเลยครับไม่ไม่ไม่ได้มองทะลุลงมาด้านล่างนะแต่ตอนนี้พอลงบันไดเลื่อนมาปุ๊บอ้าวเราเห็นเป็นชั้นสี่แล้วตอนนี้เป็นชั้นสามนะครับ เดี๋ยวผมลงไปชั้นหนึ่งละ เหมือนทุกคนได้มาเดินเองนะผมบอกเลย ก็ มาอัปเดตกันนะสำหรับห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ตอนมาก็รถค่อนข้างติดนะทุกคนแต่ว่า มาที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็ลานจอดรถนี่คือ แนะนำให้ถ่ายรูปก่อนนะครับเวลาจอดเสร็จก็ค่อนข้างกว้างโดยเฉพาะชั้นใต้ดินนะฮะ แต่ว่าหาไม่ยากหรอกถ้ามีรูปถ่ายเนี่ยเราสามารถถามเจ้าหน้าที่หรือรปภพี่ๆนะครับเขาได้เลยว่าเรานั้นมาอยู่จุดไหนนะครับที่จอดเราอยู่จุดไหนเขาก็จะสามารถนำทางและชี้ให้ถูกต้องได้นะครับทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งเซ็นทรัลนะครับนี่มี Dior อยู่ข้างล่างข้างหลังด้วยเห็นปะ นี่เป็น Dior นะประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะทุกคนผมเจอ ทางออก ฝั่งนี้นะครับ แล้วผมกำลังจะเดินไปทางไหนแล้วเนี่ย คือเนื่องจากกว้างมากนะทุกคน สมัยก่อนก็มีคอสเพย์นะหรือคอสเวิร์เราก็จะมา cos กันที่ ห้างนี้นะทุกคน คอสเพย์นะครับ เรามา cos กันที่ห้างนี้ แล้วก็เราก็เดิน cos เนี่ยแต่งชุดกันสองข้างทางเต็มไปด้วยคอสเพย์นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ยังมีการคอสเพย์ที่เซ็นทรัลเวิลด์อยู่หรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่สยามพารากอนน่าจะมีนะผมว่า เออ คือหลายคนก็อาจจะไม่ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะแต่สำหรับผมแล้วคือเรียนภาษาญี่ปุ่นมานะครับก็ ต้องมาใช้บริการคิโนะนี่บ่อยมากนะฮะเพราะว่าหนังสือเรียนต่างๆอะไรอะไรที่เป็นดิกหรือว่าเป็นการสอบระดับอะไรต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ต้องมาใช้บริการที่คิโนะคุนิยะนะฮะเยอะมากนะครับคือมาเรียกว่า ถี่มากครับสัปดาห์หนึ่งมาถี่จริงๆนะครับแต่ก่อนนะ ก็เลยมีความทรงจำนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับห้างเซ็นทรัลเวิลด์เดินให้ทุกคนดูบรรยากาศนะกับมุมวายทุกคนขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับการมาเดินเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อสำรวจร้านต่างๆคือจะมาดูร้านโมเดลเก่าแหละว่าอยู่ตรงไหนนะครับโซน arcade ไม่ได้ไปเดินดูแต่ว่าเมื่อกี้เดินพาเดินลงมาแล้วไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนจริงๆครับเพราะตอนนี้ห้างเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้แล้วนะครับยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง JinnyRetroGame ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ